สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุตามระเบียบใหม่ ระเบียบใหม่ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา กับหลายๆ คำถามที่ทยอยส่งมาหา ผอ.น้อยให้ดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงเดือนไหนนะคะ แล้วจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปค่ะ ท่านหนึ่งค่ะ ท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ 13 พฤศจิกายน 2508 ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงเดือนไหนค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะ สำหรับท่านที่สอบถามกันเข้ามา 13 พฤศจิกายน 2508 ค่ะ ท่านสามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไป เดือนตุลาคม 2567 ซึ่งเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ 2568 ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนั้น ท่านจะอายุ 59 ปีนะคะ ท่านอายุ 59 ปี เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2569 ปีงบประมาณ 2569 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2569 ท่านอายุครบ 60 ปีในช่วงเดือนไหน เดือนถัดไป ท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ อันนี้ตามระเบียบเลยนะคะ ค่ะ ยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่ 1 ค่ะ ในวันที่ 1 ของเดือนที่อายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ หากท่านครบอายุ 60 ปีบริบูรณ์ในเดือนนั้น ท่านก็จะเริ่มรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ อันนี้กรณีที่เกิดในวันที่ 1 มาดูวันที่ 13 พฤศจิกายน 2508 ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไปนะจ๊ะ ค่ะ ไม่ควรเกินเดือนพฤศจิกายน 2568 เพราะอะไร เพราะว่า ผอ.น้อยไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียวค่ะ ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ เพราะว่าท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนธันวาคม 2568 เป็นต้นไปค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถาม ผอ.น้อยเข้ามาค่ะ 13 พฤศจิกายน 2508 ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไป ไปลงที่ไหน ไปลงที่ท้องถิ่น ท้องถิ่นก็คือ อบต. เทศบาล หรือสำนักงานเขต ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะ เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร ขอเน้นย้ำว่าได้ทุกธนาคารนะจ๊ะ การเลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่ง บัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหว บัญชีที่มีการเคลื่อนไหวก็คือบัญชีที่ท่านใช้ทำธุรกรรมอยู่โดยตลอด มีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนนะคะ กับบัญชีที่เดินได้ตามปกติค่ะ ถึงคราวที่กรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับท่าน โอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ กรมบัญชีกลางจะโอนเงินได้สำเร็จนะจ๊ะ ค่ะ ก็ฝากไว้สำหรับท่านที่สอบถาม ผอ.น้อยเข้ามา 13 พฤศจิกายน 2508 ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไป ไม่ควรเกินเดือนค่ะ ไม่ควรเกินเดือนพฤศจิกายน 2568 เพราะท่านลงแล้วค่ะ ตามที่ ผอ.น้อยได้นำเรียนก็คือท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ ถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ก็คือท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนธันวาคม 2568 เป็นต้นไปนะคะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถาม ผอ.น้อยเข้ามาค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถาม ผอ.น้อยเพิ่มเติม ส่งวันเดือนปีเกิดมานะจ๊ะ ผอ.น้อยจะดูให้ว่าท่านจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงเดือนไหน แล้วเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไป หรือท่านใดที่ลงทะเบียนไปแล้ว อยากจะสอบถาม ผอ.น้อยค่ะ ก็ส่งวันเดือนปีเกิดมานะคะ ใต้คอมเมนต์ค่ะ ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยตอบทุกคำถามค่ะ ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ